5 4 3 2 สวัสดีครับแซนต้า jasper ครับผมนี่ครับผม
เลิศเป็นยังไงบ้างมาซิงเกิลสองสเต็ปโหดเหมือนเดิม
ครับก็ต้องบอกเลยว่าเพลงนี้นะครับเราตั้งใจกันมากๆเลยนะครับอยากให้ทุกคนได้เห็นพัฒนาการของพวกเรานะครับในไม่ว่าจะทางด้านของการร้องทางด้านของการเต้นอะไรอย่างนี้ครับเราตั้งใจกันมากจริงๆครับอยากให้ทุกคนได้สนุกและก็ enjoy กับเพลงนะครับ
มีแบบอยาก challenge กับใครไหมหรือว่าอยากท้าใครไหม
อยากท้าเหรอครับผมเอาจริงๆนะ ผมอยากท้าพันละกัน punch4eve นะครับผม มาเต้น Take It Off กันนี่ถ้าไม่รู้จะให้ใครสอนก็มาได้เพื่อนคนนี้พร้อมสอนเสมอนะจ๊ะ
อ่ะฝากซิงเกิลนี้เลยค่ะแล้วก็ฝากอวยพรปีใหม่สงกรานต์นี้
โอเคครับผมก็ฝากด้วยนะครับ Take It Off นะครับผมปล่อยแล้วนะครับรับชมได้ทาง YouTube RISERMUSIC นะครับผมก็ สงกรานต์ใหม่เอ้ยสงกรานต์ปีนี้ <laughs> 3 2 1 สงกรานต์ปีนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมก็ขอให้ได้กลับไปหาคุณพ่อกับคุณแม่นะครับที่บ้านอะไรอย่างนี้แล้วก็ขอให้ได้เจอเพื่อนๆที่อาจจะไม่ได้เจอกันนานแล้วไปมีความสุขไปมีปาร์ตี้กันนะครับผมมีความสุขมากๆครับ